เอาละครับ อันนี้คือบทที่ผมเขียนขึ้นมาเองกำหนดบทดับล้างตัวกุศลมาเองเห็นไหมฮะ ปกติแล้วเนี่ยในสายพระศรีอานจะมียักษ์หลายประเภทนะยักษ์ก็คือ ถ้าเป็นนายเบงก็พวกแบบมีคดีความทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับเป็นเลือดตกยางออกนะขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยเขาเรียกพวกยักษ์นะเอาเรื่องกัน <laughs> ด้วยกิเลสโกรธนะครับ ส่วน เชื้อโควิดเนี่ยมันจะเป็นยักษ์เกยักษ์เกเนี่ยหมายถึงอะไร ก็ความหมายมันตรงตัวครับคือยักษ์เกเรมันเจอใครมันก็ฆ่าหมดมันไม่สนใจว่าจะมีเวรกันไหมอะไรเงี้ยนะครับก็เรียกว่ายักษ์เกนะครับผมก็ เนี่ยถอดเป็นภาษาตัวกุศลของสายพระศรีอานไว้เรียบร้อยแล้วผมเรียบเรียงเองนะครับด้วยความรู้ที่ รู้ตำรา สามเล่มใหญ่ของวิหารธรรมเนี้ยสายเนี้ยอย่างลึกซึ้งทำให้ผมกำหนด บัญญัติตัวอกุศลพวกนี้ออกมาได้นะครับเพื่อที่จะทำการล้างช่วยผู้ว่าที่โดนมันเล่นงานอยู่นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นบทอาราธนาแล้วกันนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ อธิบายคร่าวๆแล้วนะครับมากองพลสี่กองพลอาสวะกิเลสมารที่พระพุทธเจ้าโคตมะท่านตรัสไว้ว่าสี่กิเลสนั่นเองจริงๆไม่ได้มีสี่กิเลสไม่ใช่สี่ตัวนะสี่กองพลครับคุณเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวชี้ก่อน มือก็เพ่นนะยักษ์เกสะนี่ก็อีกตัวยักษ์เกสินี่มันอีกตัวนะ มันคือไพ่ลาภทหารเลวของกองพลของเขาเรียกอะไรกองพันยักษ์เกถ้าเราเปรียบเทียบเป็นกองพันก็คือกองพันยักษ์เกมันก็จะมียักษ์กาเมมียักษ์ลิงมีอะไรอีกนะฮะมีมากมายเนี่ยเดี๋ยวคุณเห็นดูดิเนี่ยนะ ยักษ์เกยักษ์เกอุยักษ์เกอะอะนะยักษ์จุงลิงยักษ์เกจุงลิงใช่ไหม <laughs> มันมีอีกหลายสายพันธุ์ของมันนะที่มันมีหน้าที่ต่างๆกันในแต่ละตัวเนี่ยมันจะทำงานเล่นงานคนพุทธนี้ต่างๆกันให้มีจริตบาปต่างกันนะครับเช่น ไว้ผมอธิบายที่หลังแล้วกันวันนี้จะเป็นเรื่องราวของการปฏิบัติเลยนะครับเดี๋ยวผมจะอัญเชิญไฟบรรลัยกันนะครับด้วยบทอาราธนาของสายพระศรีอานแล้วก็เริ่มปฏิบัติคุณดูเลยนะเรียกออกมาทีละตัวแล้วก็ดับล้างด้วยไฟบรรลัยกันออกมาน้ำตาเทียนก็จะดำแล้วค่อยๆเทาแล้วค่อยขาวขึ้นเรื่อยๆถ้ายิ่งขาวมากเท่าไหร่แสดงว่าผู้ว่าสมุทรสาครยิ่งจะรอดได้มากขึ้นนะครับก็คือ ออกจากโรงพยาบาลได้เร็วนะครับนี่คือศาสตร์ของ สายพระศรีอานว่าด้วยมิติทิพย์วิญญาณนะครับคือเอาวิญญาณออกมานะครับแล้ว ล้างวิญญาณจากดำให้เป็นขาวปลดปล่อยวิญญาณมารนี้ให้เป็นวิญญาณที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของทางทิพย์วิญญาณลึกๆซึ่งคนพูดนี้ก็อาจจะไม่เข้าใจคุณไม่เข้าใจ ว่าคุณเข้ามาศึกษาสายนี้คุณก็จะเข้าใจหรือว่าคุณมาปฏิบัติเองเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันล้างได้จริงๆนี่นะ เราล้างตัวเองออกได้เว้ยเมื่อก่อนเราเป็นคนขี้โมโห นะพอเราล้างบทยักษ์เอ๊ะทำไมเราใจเย็นวะนะอย่าง เราเคยขี้หนาวเนี่ยพอเราล้างบทขี้ร้อนโทษทีพูดผิดขี้ร้อนขี้หงุดหงิดขี้วีนเนี่ยพอล้างยักษ์แล้วเอ้ยทำไมเราใจเย็นขี้หนาวนะครับแล้วก็ไม่ขี้หงุดหงิดนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีถูกไหมฮะถ้าเราเป็นคนใจเย็นได้ทุกอย่างนี้มันก็สงบสุขอะ โลกเราทุกวันนี้มันวุ่นวายเพราะไอ้คนใจร้อนกิเลสโกรธอะไรพวกนี้นิดหน่อยก็โกรธกันแล้วนะ ก็ฆ่าแกง เบียดเบียนปองร้ายพยาบาทกันมันก็ไม่ใช่เรื่องดีครับเอาไว้เดี๋ยวยุติวิดีโอนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมต้องกลับกล้องอีกแล้วเพื่อที่จะมา ส่องที่โต๊ะนะครับปฏิบัติธรรมของผมนะครับสักครู่เดียวครับเดี๋ยวพบกัน